เชียงรายไม่จากเชียงราย
จับเอา เอาหอดใจนี่
ฮอดจะโสบุญหล่น
เลี้ยงนี่แหละมันเงยเป็นไร
เอาโคมไฟบ้านชูชาติ
อย่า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 เพิ่มอย่าเพิ่ม
ห่วย เฮ็ดเลี้ยงไรแม่ล่ะ
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
เปิดไปไป
โอ้ยข้ายาสูบคนนี้มานี่
เอาไปเอาไป
โอ้ย
ปล่อยกระสุน
เอาไป
หมูท่านไหนห่อนหมูท่านไหนตึงท่านไหนหยังเม็ด
ท่านได้ตึงอยู่
หน้าซาปล่อยกระสุนเลยเว้ย
ยังมาซ่าเพิ่นสิฮ้อน
หอนดีดีเหรอเออเหยียบเอาเนี้ยตุ่ม หอนดีดีเหรอวะโอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ยหอน
มันเห็นไทยเห็นมันเห็นอพอลโล
มันศึกษาจากไทยป้อมไทยดิ ไปเฮ็ดจรวด
ไฟมัน
ครับเออ
นี่เรา
ได้ขายหนาเด้อ
ไปไปอาจารย์เช่าสี่อันถึงที่ดีว่ะ
ได้ขายหนาเด้อ
อันหาอันหัวกันว่าแต่เป็นลูกซื้อเขาทุกไม้เลยเนาะ
มันใจเด้อยังไป
เอาไปเอาไปเอาคุ้มลงดิน
บ่ได้ปล่อยมันหอนไว้
โอ้กำลังห่อน
ฮ้อนนี่เราต้องค่อยไปโดนก็บ่ได้
กำลังห่อน
ตีกวางเทิน
ปาด
ธรรมดาได้หลายปี
มันใส่นะขวดว่า
ข่อยยังว่าใส่นะข่อยยังว่าอยู่ข่อยจับเบิ่งว่ามันหนักข่อยยังว่าอยู่ ตามจริงเนี่ยปลานี่มันมันดูดเอาเด้ดิ
มันนี่ไหมมันนี่ไหมปล่อย
ยี่ไหมดิ
มันนี่ไหม เทียบว่ามันนี่ไหมว่าซั่น
มันบ่ทันเต็ม